พี่น้องเอ้ยเกิดเป็นลูกชาวนาเอาหลังสู่ฝ้าเอาหนาสู่ดินแดดก็ต้องทนฝนก็ต้องสู้ ขอบคุณพไงไงใหไงปูยาตายายที่เพิ่นผ้าเห็ดผ้าสางมีทีท้ำกินวาเห็นลูกหลานปีนี้ถ้าฝนฟ้าดีได้พ้ผลิตด,ดีเลือจะกินก็พอได้ขาย ก็ได้ใส่นี้เพิ่นสันอกว่าเจตตาพิ่นว่าไหว